วีนแตกกลางไลฟ์อีกแล้วค่ะสำหรับสะใภ้หมื่นล้านอย่างแก้มบุ๋มปรียาดา ชาวเน็ตเนี่ยชอบแขวะไม่เลิกเลยค่ะ สำหรับแก้มบุ๋มปรียาดานะคะ ตอนนี้เป็นสะใภ้หมื่นล้านอาณาจักรโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดอยู่ตลอดและล่าสุดนะคะทำเอาวีนแตกกลางไลฟ์ฟาดประโยคจุกๆ สาระแนที่สุดค่ะ สะใภ้หมื่นล้านนะคะ เครืออาณาจักรของโรงพยาบาลเป็นใครไม่ได้นอกจากแก้มบุ๋มปรียาดาค่ะ ภรรยาสุดที่รักของพีทกันตพรทายาทและก็ผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือบางกอกเชนฮอสพิทอลที่ในทุกๆไลฟ์นะคะ การขายของขายเครื่องสำอางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการไลฟ์ที่มีมูลค่าทำรายได้สูงมาก และการไลฟ์ของเธอนะคะ เป็นภาพชินตาของแฟนคลับไปแล้วค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะ แก้มบุ๋มปรียาดาขอไม่ทนอีกแล้วค่ะ ชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แขวะทำเอาวีนแตกกลางไลฟ์ฟาดประโยคจุกไปถึงลิ้นปี่สาระแนที่สุด ต้องบอกว่าเกิดเหตุนะคะ จากชาวเน็ตค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเธอขายตุ๊กตาแพงจัง และก็ยังแขวะต่ออีกว่าโตขนาดนี้แล้วยังเล่นตุ๊กตาอยู่อีกหรอ ซึ่งแก้มบุ๋มนะคะก็ได้ฟาดกลับว่าเป็นอะไรอะฮะ เล่นอะไรก็ได้ ถ้ามีตังค์เล่นอะไรก็ได้ ช่วยเหลือประชาชนไปแล้วทำไมสาระแนอะไรจะเล่นอะไรก็ได้ปะโอเคปะคือจะเล่นอีก10ล้านก็เล่นได้โอเคปะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วบอกขายแพง แล้วก็มาบอกอีกว่าโตขนาดนี้แล้วยังเล่นของเล่นสาระแนนี่ไม่ได้โมโหนะแต่สาระแนจริงๆจะโตแค่ไหนก็เล่นได้จะอายุ90ก็เล่นได้ถ้าใจเรามันบริสุทธิ์เราชอบอะไรไม่ชอบอะไรมันก็เป็นเรื่องของเราเนาะเงินของเราชีวิตของเราอนาคตก็อนาคตเราเราจะใช้เงินใช้ของฟุ่มเฟือยมันก็ชีวิตเราจะโตแค่ไหนก็เล่นได้มันคือความสุขเราไม่ควรจะมานั่งด่าโตขนาดนี้แล้วยังเล่นของเล่นอยู่มันใช่หรอรอบแรกที่บอกว่าแพงจังแพงก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็มารอบ2อีกนะก็เล่นเอาเดือดไปทั้งไลฟ์เลยนะคะ และก็สำหรับแก้มบุ๋มปรียาดาเนี่ยนะคะ เธอเป็นดาราสาวสวยอารมณ์ดีเซ็กซี่ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ผันตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์สุดฮอตขวัญใจโซเชียลเลยค่ะ ด้านความรักนะคะก็หวานชื่นสุดๆ เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นสะใภ้หมื่นล้านเต็มตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เข้าพิธีหมั้นตามไทยจีนกับสามีพีทกันตพรไปเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะคะ สร้างความฮือฮาด้วยมูลค่าสินสอดเกือบ 40 ล้าน แต่ชีวิตของนักแสดงสาวคนนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีเพียงแต่มุมน่าอิจฉาอย่างเดียว เพราะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ เธอก็ฝ่าฟันนะคะทำตามความฝันของตัวเองและก็ครอบครัวมาไม่น้อย กว่าที่จะมาได้เป็นสะใภ้หมื่นล้านค่ะ